Action แล้วเหรอ สวัสดีครับทุกคนนะ วันนี้อยู่ในช่อง WTFOLK นะฮะ อยู่กับผมอัศนีแสงใสกับรถ GPX DRONE หนึ่งร้อยห้าสิบ นะฮะ ตัวนี้ตัวใหม่ของ GPX เลยนะฮะ เป็น automatic ตัวแรกของ GPX เองนะฮะ โดยที่ใช้เทคโนโลยีเครื่องยนต์จาก เอส วาย เอ็ม นั่นเอง แต่ดีไซน์เนี่ยออกแบบโดยคนไทยนะฮะ ดีไซน์จะสวยล้ำสมัยมาก ๆ เลย ตัวนี้จะเป็นสีเขาเรียกว่า Midnight Blue สีจะสวยมาก ๆ นะฮะ
ผมอยากพูดบ้างอะ
อ่ะโอเค พูดอะไร
แป๊บนึงเดี๋ยวต้องรอ wireless อีกตัวหนึ่งนะฮะ เพราะตอนนี้มีอยู่ตัวเดียวก็คือตัวนี้นะฮะ ซึ่งเราจะต้องแย่งกันพูด
โอเค
นะฮะ เดี๋ยวรอคุณเวฟก่อนนะฮะ คุณเวฟ marketing ปิรันย่านะครับผม ตอนนี้นะฮะไปเอา wireless มาก็อย่างที่พี่เอิร์ธบอกนะครับว่ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง WTFOLK ด้วยนะครับผมนะ แล้วก็วันนี้เรามีโอกาสพิเศษนะฮะ อยู่กับพี่เอิร์ธก็ไม่มีค่ายอื่นแล้วแหละมั้ง น่าจะต้องเป็น GPX อย่างเดียวแล้วล่ะครับ ดูดูคาตรงดูคติอะไรไม่ไม่เข้าแล้วอ่ะ คือถ้าเห็นหน้าพี่เอิร์ธปุ๊บ เออเนี่ยแหละ GPX นะครับผม วันนี้นะฮะเรามีโอกาสพิเศษนะฮะมาชมมาขี่รถรุ่นใหม่นะฮะเป็นอ่า GPX เฮ้ยอะไรเนี่ยโดรนร้อยห้าสิบนะครับผม อันนี้คืออะไรครับ
เปิดบ่อเปิดบ่อดูเปิดบ่อ
โอ้โหทำไมรีบจังเลยอะครับ
ไม่จะดูเองเกี่ยวอะไรกับคลิปเราไม่ไม่เกี่ยวกันแล้วเปิดยังไงวะ
อันนี้คือแบบว่าเรามา walk walk in เข้ามาแล้วก็แบบ <laughs> ถ่ายแม่งเลยนะฮะนะครับ อย่างที่เห็นนะฮะเป็นรุ่นใหม่ GPX นะฮะเป็นออโต้นะ ตัวแรก automatic auto ตัวแรกของ GPX เลยนะครับ แต่ว่าอย่างที่พี่เอิร์ธบอกนะเครื่องยนต์เนี่ยจะไม่ใช่ของ GPX นะฮะ
ใช่ครับ
จะเป็นของ เอส วาย เอ็ม นะฮะ
ใช่แล้ว
คือ เอส วาย เอ็ม เนี่ยต้องต้องเล่าก่อนว่ามันมีแบรนด์ของมันอยู่แล้ว
ใช่ครับ ขายในต่างประเทศทั่วโลก
ใช่ ขายในต่างประเทศทั่วโลก
อ่าฮะ แล้วเขาเคยเป็น โอ เอ็ม อี ของ Ducati ด้วย เอ้ย ของ บี เอ็มดับเบิลยู
Honda อ้าวเหรอ บี เอ็ม ดับเบิลยู เหรอ
ใช่
จริงเหรอ
เป็น โอ เอ็ม ของ โอ อี เอ็ม ของ บีเอ็ม
เออ
ดับเบิลยู
นั่นแหละ ก็เรื่องเครื่องยนต์น่ะ ผมว่าแทบจะไม่ต้องมีปัญหาเลยแหละ อาจจะแบบไม่ต้องกังวลไม่ใช่ไม่ไม่ไม่มีปัญหา ไม่ต้องกังวลอะไรมากเลยนะฮะ เพราะว่ามันเป็นเครื่องของไต้หวัน แล้วก็เขาขึ้นชื่อเรื่องของ automatic อยู่แล้วนะฮะเขาทำรถ
ใช่แล้ว
automatic นี่ไม่ไม่ใช่แค่ร้อยห้าสิบนะสี่
ก็ตามคลาสต่างๆมีสามร้อย
ใช่แล้วทำสี่ร้อยโอ้โหทำเยอะอะอ่ะเราไม่พูดถึงเรื่องเครื่องยนต์แล้วกัน
มีห้าร้อย ใช่ครับ
เพราะว่าเราก็ไม่ได้รู้ลึกมาก เอาเรื่องของดีไซน์แล้วกันนะฮะ เพราะว่าวันนี้นะฮะผมนะได้เห็นเต็มๆแล้วบอกเลยว่าสวยมาก
อ่าฮะ อ่าฮะขนาดใหญ่เหมือนกันนะ
เป็นไง ใหญ่ใหญ่หมายถึงว่ารถใหญ่เหรอ
รถใหญ่แหมมองอะไรล่ะ
ครับดีไซน์คร่าวๆก็จะเป็นแบบนี้เอาเรามาดูกันดีกว่านะว่ามันจะมีอะไรบ้างนะฮะอ่ะ
จะบอกว่าตัวนี้ไฟ แอล อี ดี สิบ ดวงนะ
เหรอ
แอล อี ดี สิบ ดวงก็คือไฟต่ำเนี่ยข้างละหกไอ้ข้างละสาม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เห็นไหมสามช่อง
อ๋อ
ไฟสูงจะมีอีกสอง แล้วก็มี daylight ตรงนี้ เดี๋ยวเปิด daylight ให้ดู ปาบเข้าไป
นี่ไงครับ
นี่สวยมาก
สวยมากเลยอะครับ
ไฟต่ำนี่ไฟต่ำ
อ๋ออันนี้ไฟต่ำนะฮะ
อ่ะฮะ
โอ้แป๊บนึงทำไมหน้าเหมือน ซี บี อาร์ พันเลยวะ
ไม่รู้สินะนี่ไฟสูงนี่ไฟสูง
อัน อ๋อไฟสูงก็จะอยู่ด้านล่างนะครับ ถ้าท่านผู้ชมที่กำลังดูอยู่นะฮะได้ยินเสียงเสียงซูดซูดซูดอะไรอย่างเงี้ยไม่ไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์นะฮะ
เผ็ดเผ็ดมาเผ็ดก๋วยเตี๋ยวกินก๋วยเตี๋ยวมาเผ็ด
<laughs> เราเราสองคนไม่สบายนะฮะนะโอเคโอ้โห
อันนี้เสียงร้องของเขานะฮะ เวลาปิดสวิตช์แล้วต้องล็อกรถด้วย
ครับ โอเคเราน้ำกันมาเยอะแล้วมาเรามาพูดถึงว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างดีกว่านะฮะอย่างที่บอกนะออโต้
ใช่ automatic
ก็คงจะไม่ก็คงจะไม่ใช่แฮนด์จับโช้คนะฮะ
ไม่ใช่แต่ชก handlebar
เอออันนี้คือ handlebar นะครับผมก็ให้
นะฮะ
handlebar มาขนาดก็ปกติแหละไม่รู้เท่าไหร่อ่ะ
แฮนด์ผอมบาร์ผอมดีกว่า
อืมแล้วก็มันไม่ไม่ยืดออกไปจากตัวรถมากเท่าไหร่นะฮะ
ขี่สะดวกนะคล่องตัว
หรอผมยังไม่ได้ได้ขี่เลยนะฮะแล้วก็
เอางี้ที่ผมคร่าวๆก็จะมีระบบเบรกเนี่ยเป็นแบบดิสเบรกหน้าและหลังนะฮะเป็นระบบเบรก ซี บี เอส ซี บี เอส คืออะไรระบบ Combine Brake นั่นคือถ้าคุณเบรกหน้าเนี่ยก็ใช้งานได้ปกติ
ครับ
แต่ถ้าคุณเบรกหลังเนี่ยมันจะส่งน้ำมันเบรก balance มาจากเบรกหลังและหน้าพร้อมกัน
อ่า
ทำให้เวลาเราเบรกเนี่ยแค่เบรกหลังยังอยู่เลยครับ
แล้วก็อย่างที่เห็นนะฮะว่าเป็นปั๊มนะเป็นดิสเบรกเป็นปั๊มเบรกสองข้างนะฮะ
ใช่ครับผม
ซ้ายขวานะครับมีกระปุกน้ำมันเบรกอยู่นี่นะครับซ้ายขวาแล้วก็
อ่าฮะ
บวกด้วยประกับสวิตช์
ประกับสวิตช์ของรถเดิมๆฉุกเฉิน
off run นะฮะแล้วก็อันนี้จะเป็นปุ่มไฟฉุกเฉินนะก็จะแปลกตานิดนึงว่าอยู่ตรงนี้
อ่าฮะแล้วปุ่มสตาร์ท
นะครับผม ผมสตาร์ทก็จะอยู่ตรงนี้นะทั่วไปกระจก
ทั่วไป ผมว่าก็กระจกธรรมดาทั่วไปนะ
กระจกติดกับไอ้นี่นะฮะกับปั๊มเบรกนะครับผม
ปั๊มเบรก ถอดได้ถอดได้ถอดไม่ยาก
ก็สำหรับใครที่ถ้าเปลี่ยนปั๊มอ่ะ
ถ้าเป็นปั๊มบางรุ่นก็จะมีตัวหูจับกระจกอยู่แล้ว
อ๋อบางรุ่นนะต้องบอกว่าบางรุ่นก็หาหาดูดีๆนะปีรัญญาอาจจะมีนะครับผม
ใช่ใช่ ใช่ผม อาจจะมีพลังให้เพียงยาก
ใครครับเนี่ย
ติดต่อติดต่อสอบถามได้นะครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ช็อป นะครับไปไปไป
มันขายของเลย
ตัดออกครับตัดออกครับ
ข้างนี้ก็จะมีสวิตช์ก็จะมีไฟพาร์ทไฟสูงพาร์ทด้านหลังแล้วก็มีไฟต่ำแล้วก็ไฟสูง
<laughs> อืม
แล้วก็มีเลี้ยวซ้ายกดหยุดเลี้ยวขวากดหยุดแล้วก็มีแต่
อืม ปกติอย่างรถทั่วไปที่จะต้องมี
ใช่ แต่ปกติแล้วตัว GPX เองเนี่ยจะไม่ค่อยมีเสียงสัญญาณเตือนแต่ดูนี่ตัวนี้จะมีเสียงสัญญาณเตือนทั้งรีโมท keyless
ครับ อ่า อ่าอ่าต้องบอกก่อนนะว่าจริงๆมันมีตัวธรรมดาด้วย
แล้วก็ ใช่ตัวธรรมดาที่เป็น
ที่ไม่ใช่ keyless นะฮะ
กุญแจธรรมดาเลยอ่ะ
เออเป็นกุญแจธรรมดา
นี่ฟังเสียงถ้าคุณเปิดไฟเลี้ยวทิ้งไว้แน่นอนปกติเราขับมอเตอร์ไซค์เราชอบลืมใช่ไหม
อ่าฮะ
อันนี้ไม่ลืมแน่นอนเสียงแม่งดัง
อ๋อมันจะดังตักตักเหมือนรถเก๋งใช่ไหม
ตลอดเวลาใช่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 ถูกต้อง
อ๋อนะฮะก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
อ่าฮะ
แล้วก็ในในชิ้นส่วนของการการประกอบก็จะเป็นอันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ
เอ่อพลาสติกพลาสติกเนื้อดีตอนแรกผมดูในในในภาพรูปภาพนึกว่าจะแบบเป็นเนื้อนูนออกมาแต่นี่ไม่นูนนะ
พลาสติกเหรอ ครับ อันนี้เป็นเป็นแค่ลายนะ
ใช่แค่ลายเฉย
นะฮะนี่แล้วก็บวกกับด้านหน้านะครับเป็นชิวนะ
ชิวเสริมหล่อครับ
ชิวอาจจะต่ำไปนิดนึง
ใช่แล้วแต่คนชอบแล้วก็มี
แล้วก็มืดไปมากเลย
ไฟเลี้ยวในตัวผมที่ผมชอบส่วนตัวคือไฟเลี้ยวในตัว
อ่า ครับ
เราแทบไม่ต้องแต่งอะไรมันแล้วอ่ะ
ใช่คือ คันนี้อาจจะแบบคนออกมาแบบอาจจะแต่งแค่โช้คหลัง
ทำคาร์บอนอะ
อ่าแค่นั้นแหละนะฮะเพราะว่ารู้สึกว่าคันนี้ลงตัวมากแล้วก็สวยมากนะไฟเลี้ยวก็อยู่ตรงนี้นะครับ
ใช่ครับ
ก็จะแยก part จากด้านหน้ามาตรงนี้นะครับแยก part กันแยกส่วนกันนะฮะนี่นะ ก็ถ้าได้ยินแบบเสียงติ๊ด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 ก็อย่างนั้นแหละฮะ
การขโมยมันเตือน
มันเป็นการขโมยที่ sensitive มากเลยคือ
โดนนิดหน่อยแม่งร้อง
ใช่คืออยาก
อ่านี่นี่ทำให้ดูทำให้ดูสมมติรถล็อกนะ ปิดสวิตช์ ล็อกอันนี้ล็อกแล้วนะถ้าโดน
ครับ
อันนี้คือเตือนครั้งที่หนึ่ง อ่ะนี่คือเตือนครั้งที่สอง
อ๋อ
มันจะเตือนยาวสำหรับคนที่มาโดนรถตัวเอง
อ๋อดีนะ
จะหยุดเมื่อไหร่ก็ต่อเมื่อกดหยุด
มันเหมาะเหมาะสำหรับคนที่แบบว่า ห่วงรถรักรถ
ห่วงรถใช่ไม่ต้องไปซื้อกุญแจเพิ่ม
บางคนเนี่ยเห็นรถเห็นรถจอดอยู่อย่างนี้นั่งและ
จบเลย อ่ะ
นั่งพอนั่งปุ๊บอ่ามาดิครับเสียงดัง
ขอเล่นหน่อยแล้วกัน
อ่า
มีบางคนกังวลว่าถ้าคุณใช้กุญแจรีโมท keyless เนี่ยแบตหมดจะทำยังไง
ครับ
ไม่ต้องกลัวสมมติรถคุณล็อกอยู่ใช่ไหม
อ่าฮะ
ดูนี่ กดตรงนี้ ปึ๊บ
เฮ้ย
มีกุญแจให้สำหรับคนแบตหมดแล้วดูตรงนี้นี่
เฮ้ย น่าตื่นเต้นจังเลยอะครับ
ไหนดูตรงนี้กดขึ้นเปิดฝาเสียบกุญแจธรรมดาได้ไหม
อ่าฮะ อ๋อ
ปึ๊บก็สตาร์ทได้ปกติสำหรับแบตหมด
โอ้ โหตื่นเต้นมากเลยครับผมไม่เคยเจออย่างนี้เลยอะครับ
มันเกินไปบางทีมันเกินไป
<laughs> นี่นะครับก็จะเป็นตรงนี้นะก็จะเป็นเบ้ากุญแจนะฮะอันนี้เป็น key นะครับ keyless นะครับแล้วก็ถังน้ำมันจะ
อยู่ใต้เบาะ
ไม่ได้อยู่ไม่ได้อยู่ตรงนี้นะครับ
ไม่ได้อยู่ตรงนี้ ต้องบอกก่อนว่าคุยกันเรื่องนี้ก่อนมีเหรอคนบอกว่าทำไม GPX ไม่ทำไว้ตรงนี้
ครับ
เพราะว่าเขา เอส วาย เอ็ม เนี่ยเล็งเห็นถึงความปลอดภัยของลูกค้าหนึ่งตอนตอนตอนเติมน้ำมันคุณจะต้องลงจากรถเพื่อจะห่างจากรถเผื่อจะเกิดอันตรายประกายไฟอะไรขึ้นมา สอง เวลาเอ่อรถเกิดอุบัติเหตุเนี่ยแน่นอนชนจากด้านหน้า
ครับ
ถ้าถังน้ำมันเนี่ยอยู่ด้านหน้าเนี่ยจะมีสิทธิ์ที่ชนและจะมีปัญหาได้อันนี้อาจจะ
นี่เอง
save ความปลอดภัยแต่อาจจะไม่ชอบสำหรับคนที่ชอบใส่ของเยอะๆด้านใน
ครับ
ที่จะมีบล็อกใหญ่ๆนะฮะอันนี้ก็จะใส่ได้หมวกกันน็อกเต็มใบใบหนึ่งโดยประมาณ
อืม
แล้วถังน้ำมันก็เปิดอย่างนี้
ครับ
เปิดฝาขึ้นมาบิดมือ อย่างนี้
อ๋อถังน้ำมันกี่ลิตรพี่จำได้ไหม
เจ็ดจุดห้า นะโดยประมาณนะตัวเลขไม่แน่ใจ
เจ็ดจุดห้าอือฮึแต่ว่า
แล้วเวลาปิดก็หมุนอย่างนี้
อืม
ปิดปึ๊บ
อือฮึข้างนอกไม่มีให้ตินะแต่ข้างในยังมี
อ่ะตรงไหนครับ
U-box มันอาจจะเล็กไปหน่อยสำหรับผมอะ
ใช่ใช่
เนี่ยเห็นไหมอีกแล้วเดี๋ยวก็เตือนเดี๋ยวก็เตือนนะ U-box มันอาจจะเล็กไปนิดนึงแต่ว่าสำหรับคนที่ชอบเดินทางเนี่ยอนาคตอ่ะอาจจะมีพวก rack มาอ่าแต่
แหลกหลัง กล่องข้าง
ใช่ก็คือ U-box U-box เนี่ยก็อาจจะใส่แค่แบบแค่หมวกหรือว่าแบบอ่าของอะไรเล็กๆน้อยๆนะฮะ
อ่าฮะ
คือถ้าในชีวิตประจำวันคงไม่มีใครก็ขนแบบอะไรแบบหนักๆเออ
ขนบ้านไปเลยไม่มี
ก็พอพอใช้ได้ไม่ไม่ได้น่าเกลียด
ดูดี แล้วก็ อันนี้สำหรับพักเท้าคนขับก็จะอยู่ท่านี้
ครับ
ขับแบบอยากสบายๆยืดขาด้านหน้า
ครับ
แบบนี้นะหรือขับในเมืองก็เอาคล่องตัวตรงนี้
อ๋อนี่นะฮะมันสามารถพักมาถึงได้ตรงตรงนี้เลย
อย่างนี้คล่องตัว ใช่เอาแบบสบายๆขอโทษนะ
อ๋อ
สบายๆเนี่ยขับชิวๆ
ครับ
ขับในเมืองที่แบบใช้ต้องใช้ความคล่องตัวคือตรงนี้หน่อย
อ๋อโอ้ยแต่ว่ารู้สึกว่าตรงพักเท้าเนี่ยอาจจะเล็กไปนิดนึงอาจจะแคบไปนิดนึงเพราะว่าตอนนี้พี่เอิร์ธตีเลยเลยนะฮะ
ใช่ ใช่ครับ <laughs> ธรรมดา
คือพี่เอิร์ธเขาเขาใหญ่อะครับผม
สูงอะไรใหญ่ครับ ไม่ใช่ตูดตูด
อ๋อ
อันนี้ก็จะ พักเท้ากำลังดีแล้วก็คนซ้อนจะอยู่ตรงนี้นี่เปิดตรงนี้
อ๋อ
เปิดออกมาเป็นเท้าคนซ้อน
โอ้ อันนี้โอ้โหคนซ้อนแบบสบายจัดอะ
เออแบบ
คือมันไม่ใช่เป็นแบบว่าเหมือนแบบของบิ๊กไบค์หรือว่าแบบไอ้นี่ไง
มันเก็บได้พันเพลินเลยอ่ะ
ใช่แล้วก็แบบมันมันใหญ่ดี
สวยดี ดีไซน์เข้ารถ
ผมอยากเห็นไอ้ตรงนี้มานานแล้วเห็นเขา
ช่วงนี้ช่องเก็บของแล้วก็จะมี
เห็นเขาบอกว่าลึก ก็ไม่ลึกเท่าไหร่นะแต่ก็ลึกอยู่อะ
ก็เก็บมือถือได้อ่ะ
เก็บมือถือได้
แล้วก็มีช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้
แต่อาจจะมองไม่เห็นนะครับ
เห็นไหมเนี่ย ตรงนี้มุมเนี้ยเห็นไหมเนี่ย
ไม่เห็นครับ
<laughs>
คืออันนี้คือไม่ได้เอากล้องใหญ่มานะครับเอากล้องอ่าอีกอีกตัวมาก็สีอาจจะแบบเพี้ยนๆนิดนึงนะครับผม
อ่าฮะ แล้วก็
นะ
ดิสเบรกหลังจะเป็นแบบวางดิสไว้ด้านซ้ายแล้วไว้ตรงกลางรถ
อ่ารู้สึกว่าคันนี้ซ้ายหมดเลยนะ
ใช่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
นี่ดิสหน้าก็ซ้ายนะครับซ้ายหมดเลยนี่ครับดิสหน้าปั๊มนี่น่าจะเป็นกี่ pot อะสอง pot เลยมั้ง
สอง pot หน้าสอง pot ครับหลังหลังสอง
อือฮึ
pot เหมือนกัน
ไม่มี เอ บี เอส ใช่ไหม
ไม่มีครับแต่ใช้ ซี บี เอส แทน
อ๋อน็อตก็จะอ่าสำหรับใครที่ซื้อมาไปเปลี่ยนด่วนนะครับโอเคแล้วก็อ่ะตรงนี้ในส่วนของดิสหลังดิสหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ
แต่ตัวเนี้ยผมแอบสังเกตเห็นไม่รู้ใครสังเกตเห็นเปล่ามันมีช่องสำหรับใส่
ครับ
เอ บี เอส ให้ด้วย
ไหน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 เฮ้ย
ที่ล้อเนี่ยมีรูสำหรับใส่จาน เอ บี เอส ช่องใส่อยู่ตรงนู้นไปดูจากด้านหน้าจะเห็นเห็นไหมตรงเนี้ย
ไหนไหนไหน
ตรงนี้ไหมเห็นไหม
ไหนไหนไหน อ๋อเห็นเห็นเห็น
เนี่ยใส่ เอ บี เอส ได้
เฮ้ยเอาว่าเอาว่าพี่เอิร์ธเอาว่า
เออแต่ผมไม่รู้ว่าคือตัวใส่ตัวไหนหรืออะไรเงี้ยแต่มันใส่ได้
เอาว่าพี่เอิร์ธเอาว่า
ตัวนี้ระบายความร้อนด้วยน้ำเป็นหม้อน้ำ
อ๋อ มีหม้อน้ำแล้วนี่หม้อน้ำอยู่ตรงนี้นะ
ใช่ครับ
นี่หม้อน้ำจะอยู่ตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็เครื่องยนต์ร้อยห้าสิบเท่าไหร่
ร้อยห้าสิบซีซีครับ
ร้อยห้าสิบซีซีนะ
ยางหน้าไซส์ขอบสิบสี่ร้อยหนึ่งร้อยยางหลังขอบสิบสี่ไซส์ร้อยสิบ
ครับ เป็นของ V Rubber นะฮะ
วี Rubber ครับผม
ครับผมอ่ะเราพูดถึงไฟหน้าไฟท้ายไฟท้ายเรายังไม่ได้พูดกันเลย
ไฟท้ายอ่ะไฟท้าย อันนี้เป็นไฟท้ายเปิดแล้วรี
อ๋ออันนี้เปิดเปิดอยู่นะครับเป็นไฟหรี่
ใช่ อันนี้ไฟเบรก
อ๋อไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านบน
ไฟเลี้ยวจะอย่างนี้
อ๋ออย่างนี้นี่เองครับทำไมผมรู้สึกร้อนจังเลยพี่เอิร์ธ
เราอยู่กลางแดดอะเราอยู่กลางแดดอะ
ร้อน ร้อนมากเลย
เออ
ทำไมเราไม่ไปรีวิวกันล่มๆวะ
นั่นน่ะสิเดี๋ยวต่อไปก็เป็นคลิปการการขับขี่แล้วกัน
ไม่มี อ่ะก็เดี๋ยวผมจะไปลองขับขี่นะครับว่ามัน feeling มันเป็นยังไงบ้างนะครับเบาะเรายังไม่พูดถึงเบาะนะ
ซ้อนสามได้นะ
ซ้อนได้แหละเบาะค่อนข้างใหญ่
ใหญ่มาก
นะครับ
และนิ่มด้วย
นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปลองขับขี่ดูนะครับว่ามันเป็นยังไงบ้างเออหน้าจอเรือนไมล์เรายังไม่ได้พูดเลยพี่
หน้าจอเรือนไมล์ก็จะมีตั้งแต่ บอกไฟเลี้ยว
ครับ
บอกไฟหรี่
ครับ
ไฟทั่วไปแล้วก็อันนี้น่าจะมันน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง
รอบเครื่องอันนี้อะไรวะเนี่ยอีกอันหนึ่งอ่ะน่าจะเป็นหม้อน้ำ
อ๋อฮะ
แล้วจะมีหลักกิโลแล้วก็สามารถกดเป็นทริปได้น่าจะกดฝั่งนู้น
อ๋อ แล้วก็เฮ้ยมีวัดแบตด้วยเหรอ
ใช่
เออเรื่องนะแล้วก็ความเร็วนะฮะแล้วก็น้ำมัน
ความเร็วนะครับ ใช่ครับแล้วก็เวลารอบเครื่อง
ครับผม
อ่าฮะทุกอย่างครบนั่นแหละ
เออครบนะคิวปรับไม่ได้นะครับลืมบอก
แต่มันถอดได้นะ
ถอดได้มันถอดได้อยู่แล้วแหละแหมไปดูว่าลักษณะการขับขี่เครื่องยนต์ของตัวเนี้ยมันจะเป็นยังไงถ้าเนี่ยขับขี่เขาเรียกว่าอะไรนะ
อันนี้
เขาเรียกสไตล์เลยนะอันเนี้ย
จิมคาน่าเหรอ
เออใช่ gymkhana นะฮะ
ขับวนกรวย
ใช่ขับวนกลวยเดี๋ยวไปลองไปดูอ่าว่าการซอกแซกแบบว่า gymkhana เนี่ยเหมาะสำหรับการใช้ในเมืองขนาดไหนนี่ฮะ
ให้ดูคร่าวๆครับ
ดูคร่าวๆนะครับนี่นะไม่เอาครับไม่ถ่ายครับเดี๋ยวเขาหลอกเกินเราอะครับ
เอาเหรอ
เดี๋ยวเขาหลอกเกินเราครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราต้องไปหล่อบ้างอะครับ
เดี๋ยวเราต้องลองระบบเบรกก็คืออย่างที่บอกคอมไบเบรก
ใช่ครับ
ใช้เบรกหลังเนี่ยข้อดีของมันคือเบรกดีมากใช้เบรกหลังปุ๊บหน้าหยุดเลยทันที
อ่ะเดี๋ยวเราเราไปลองดูเดี๋ยวลองให้พี่เอิร์ธไป
ป่ะ
test กับผมด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวขี่คู่กันเลย
โอเค ทั้งซ้อนหนึ่งและซ้อนสอง
อ่ะได้หมด
ป่ะ
ไป โอเคครับเมื่อกี้ก็ได้ไปลองการขับขี่ gymkhana นะฮะก็
ของโดรนร้อยห้าสิบ
ความรู้สึกตอนขี่ก็เป็นรถออโต้ที่ค่อนข้างค่อนข้างดีต้องบอก
คล่องตัว
คล่องตัวแต่แบบความรู้สึกผมนะ
อ่าอ่า
ผมรู้สึกว่าแฮนด์มันหนืดไปนิดนึงสำหรับสำหรับการที่ใช้ออโต้อาจจะแบบว่าขี่ในเมืองหรือว่าอาจจะเป็นที่ลมยางหรือว่าถ้ามันขี่ไปซื้อแกงอ่ะสำหรับผมมันเหนื่อย
เหนื่อยตรงที่
มันรู้สึกหน้ามันหนัก
หน้ามันหนักอ๋อ
ใช่มันหนืดอ่ะคือมันหนืดอ่ะ
แล้วเกิดเราใส่ลมยางกันแข็งๆอ่ะ
อันนี้ผมไม่แน่ใจไงเพราะว่าอันนี้เขาเซ็ตมาเท่าไหร่ผมไม่รู้
อ๋อ
แต่ตอนขี่ gymkhana จริงๆอ่ะผมรู้สึกว่าผมเหนื่อยเพราะว่าปกติขับ X-Max อ่ะมี X-Max อยู่ใช่ไหม
อืม
รู้รู้สึกไม่เหนื่อย
มันโยกไม่เหนื่อย
ใช่มันโยกไม่แต่อันนี้คือมันโยกคือมันต้องโยกทั้งตัวเลย
อ๋อ
ใช่มันก็เลยรู้รู้สึกเหนื่อยตรงนี้นิดนึงแต่ว่าระบบเบรกดีมากดีแบบดีครับพูดตรงๆก็ดีเหี้ยนะฮะ
เป็นของเดิมดีเลย
ใช่เบรกของเดิมคืออยู่อ่ะถึงไม่มี เอ บี เอส ก็รู้สึกอยู่คือมันไม่ได้เบรกจึ๊กเข้าใจไหมคือมันจะมีระยะการเลียเข้าใจไหมแบบมันจะค่อยๆปื๊ดแล้วก็ค่อยๆหยุด
อืม อันนี้คือเบรกหน้าหรือหลัง
อันนี้ทั้งเบรกหน้าทั้งเบรกหลังแต่เมื่ออ่าแต่ไม่ไม่ใช้พร้อมกันเบรกหลังทั้งเบรกหลังเบรกหน้ามันจะมีระยะการเลียอยู่ใช่
อ๋อใช้พร้อมกัน อ๋อ
รู้สึกว่าเบรกเบรกหลังอยู่มากกว่าเบรกหน้าอีกนะ
อ่าฮะ
อ่าแต่ว่าเมื่อไหร่ที่เรากดเบรกไปอ่ะหยุดเลยหมายถึงหมายถึงว่าระยะการการหยุดเนี่ยมันจะมันจะสั้นลง
หยุดเลยทันที สั้นมาก
สั้นมากซึ่งมั่นใจ
มั่นใจจริงๆ
ตอนเบรก มั่นใจถึงเจอน้ำเจออะไรผมว่าไม่ไม่ไม่ค่อยน่ามีปัญหา
อันนี้ก็อยู่ที่ยางแล้วล่ะ
ใช่อันนี้ถ้าเจอน้ำอะไรก็อยู่อาจจะอยู่ที่ยางแต่ว่าเนี่ยถนนแห้งแห้งๆร้อนๆอย่างเงี้ยเอาอยู่เรื่องของโช้ครู้สึกไม่ได้ย้วยตอน gymkhana เนี่ยมันต้องโยก
ใช่ต้องโยกซ้ายโยกขวาถูกต้อง
ซ้ายโยกขวาโยกซ้ายโยกขวาแล้วรู้สึกว่ามันไม่ได้ย้วยจนดึงดึงดึงรู้สึกว่าเออมันไม่ได้ย้วยเหมือนเอาพูดตรงๆไม่ย้วยเหมือน X-Max อะนะ
X-Max คือย้วยคือมันนุ่มนั่นเอง
อ่าง่ายๆ ใช่มันนุ่ม
นุ่มเกินไป
มันนุ่มเกินไปแล้วเมื่อไหร่ที่เราซ้อนสองเนี่ยมันก็จะดึงดึงแต่คันนี้ไม่มีปัญหา
อ๋อ โอเค
คันนี้โช้คเดิมก็ค่อนข้างใช้ได้แต่ก็ไม่ได้ดีมากอาจจะยังไม่ได้เจอลูกระนาดอะไรอย่างนี้ด้วยหลักๆก็ไม่มีปัญหาอะไรสำหรับ
อือฮึ แล้วการออกตัวล่ะ
ออกตัวหนืดหน่อยนึง
หรือออกตัวช้าหน่อย
ช้าช้าช้าหน่อยมันมันไม่ได้พุ่งด้วยผมที่ขับรถที่แบบคาร์ดใหญ่ๆมา
พุ่งมา
อ่าหกห้าศูนย์ แซด เอ็กซ์ หก X-Max สามร้อยมันพุ่งหมด
อ่าฮะ
สำหรับคันนี้ถ้าหนึ่งร้อยห้าสิบอะถ้าเทียบกับคลิกอะอ่ะเทียบกับคลิกหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะ แรงมาหน่อยนึงอัตราอัตราการแบบบื้ดอะไรเงี้ยอันนิดนึงมันไม่แต่มันไม่ได้รู้สึกว่าดึงอะไรเงี้ย
อ่าฮะ อาจจะเป็นเพราะว่าด้วยน้ำหนักรถด้วยขนาด่
ใช แต่ว่ารอบปลายไม่รู้เห็นเขาบอกว่าเครื่องยนต์บางเนี้ยเครื่องเนี้ยบอกว่ารอบปลายอ่ะมาเลย
อ่าฮะ ร้อยสามสิบเอ็ดที่คนทำในในเพจ
เออ อ่าประมาณนี้ความรู้สึกผมความรู้สึกพี่เอิร์ธเป็นไง
ก็ผมว่าคล่องตัวคือตัวผมเองไม่ค่อยไม่ใช้เลยดีกว่าไม่ใช้ automatic เลย
เออ
ตอนแรกมาก็กล้าๆกลัวๆที่จะเล่นที่จะแบบ
อืม
gymkhana นั่นเองแต่พอใช้จริงๆแล้วเนี่ยวงเลี้ยวแคบอะทำได้ดีคือวิธีตรงที่ว่าเราต้องกอคันเร่งกับเบรกนิดๆหน่อยๆแล้วมันจะเข้าวงแคบได้ดีมาก
อืมวงแคบทำได้ดีเพราะว่ารถมันมันเหมือนจะยาว
ๆอ่ะฮะ
ใช้วงวงเลี้ยวที่กว้างแต่ไม่ไม่กว้างอย่างที่คิด
ใช้แคบมากแล้วทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยมันมันคุ้มค่านะแล้วก็เรื่องการประหยัดน้ำมันเนี่ยเท่าที่ไปศึกษามาเนี่ยจากจากพวกพวกกันที่ซื้อแล้วนะหมายถึงที่ซื้อแล้วเนี่ย
อืมอืม
สี่สิบเอ็ดกิโลลิตรถือว่าดีมากเลยนะ
ถือว่าประหยัด
ประหยัดมาก
ประหยัดถือว่าประหยัดนะฮะก็ดีไซน์อะไรอย่างงี้มันแบบมันตอบโจทย์แล้วก็สำหรับใครที่อยากจะอ่าลองขับขี่ก็อันเนี้ยอาจจะต้องไปหาคนที่
เออ
หรือว่า GPX จัดบูธจัดกิจกรรม
ไม่ก็ร้าน dealer ที่จัดให้ test รถ
ใช่
อ่าฮะ
นะฮะแต่ว่าดีไซน์โฉบเฉี่ยวนะฮะอันนี้ไม่ได้อวยแต่ผมรู้สึกว่า GPX เนี่ยทำออโต้ออกมา
เรื่องดีไซน์โอเค
ลงลงมาเล่นออโต้เนี่ยโอเคเลยนะฮะเป็นรถที่ค่อนข้างน่าเล่นแล้วก็ผมว่าดีไซน์มันไม่แบบถ้าจอดติดไฟแดงนะตอนออกมาใหม่ๆผมว่าคนก็มอง
ใช่ใครๆก็มอง
ใช่สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับก็มา test คร่าวๆมารีวิวคร่าวๆนะฮะก็ขอบคุณพี่เอิร์ธแล้วก็ทาง GPX ด้วยนะฮะที่จัดกิจกรรมในการเอ่อ test drive ใช่ไหม
ขอบคุณสถานที่ด้วย
อืมขอบคุณสถานที่ A Speed นะฮะ
A Speed เออ
อยู่พระรามห้านะครับผมแวะมาใช้บริการกันได้นะครับ
จะหลงหน่อย
อืมก็จะหลงหน่อยนิดนึงนะฮะแล้ววันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยนะครับแล้วก็
<laughs> ขอบคุณครับ
see you again next time คลิปต่อไปกับผมกับพี่เอิร์ธเนี่ยถ้าเจอกัน
เอาอีกแล้ว
ก็ก็ก็น่าจะ GPX แหละฮะ
ตัวใหม่ๆอะไรก็ว่าไป
ใช่ก็น่าจะตัวใหม่ GPX นะฮะ
อาจจะเป็นคันอื่นได้ผมอาจจะเล็งตัวอื่นไว้ไง
อ่าใช่ไม่แน่ผมอาจจะซื้อคันนี้ละเอาไปให้พี่เอิร์ธ modify
เออเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
อ่าเอาอีกแล้วเหรอ modify เป็นอะไรวะอันเนี้ย
ไม่รู้ว่ะคิดไม่ออกเลยอันเนี้ย
ไม่รู้ ออโต้ไม่รู้ โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนที่ติดตามมากๆเลยครับ see you again คลิปต่อไปทำอะไรอย่าลืมกด like กดระฆังมาให้ด้วยนะฮะ
ระฆังอะไรครับแจ้งเตือน
ระฆัง อ่า
โอเค โอเคบ๊ายบายสวัสดีคร
บ๊ายบายสวัสดีครัับ
บ